สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเครื่องนะครับ ผมว่าทำงานยังไง อันนี้เป็นเตาจรวดนะครับ อันนี้เป็น ตัวเผานะครับ อุณหภูมิจะอยู่ด้านนี้นะครับผม อุณหภูมิเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะท่อลำเลียงมา แล้วก็มีข้องอ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหล่อเย็นน้ำธรรมดานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ น้ำแข็งนะครับ เพื่อหล่อเย็น เสร็จแล้ว อากาศก็จะวิ่งมาทางนี้ครับ น้ำมันจะวิ่งค่อยๆลอยเป็นไอ นะครับ อันนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมิในถัง นี้นะครับ ว่ามีความร้อนไหมนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ 2 ชั้นเป็นถังกลั่นนะครับดีเซลนะครับแล้วก็ จะลอยอัดวิ่งมานะครับ ก็จะเป็นถังที่ 2 ถังเบนซินนะครับ ก็จะทำเหมือนกันด้านล่างนะครับ ทั้งหมดก็จะมีทาง รูออกนะครับ ทางรูออกเสร็จแล้ว ถังสุดท้ายนะครับ จะเป็นถัง ดับกลิ่นนะครับ ฟอกอากาศนั่นเองเพื่อให้ เกิดสภาวะ แต่ว่าตอนนี้นะครับทางเราใช้เป็นอันนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ กลัวยังกลัวอยู่นะครับ แล้วก็มาเทสตัวนี้ก่อน โอเคนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่อตัวนี้นะครับ วิ่งมาสู่ระบบนะครับนี่ครับเราทำระบบไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบแก๊สเข้าไปช่วยเผาอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปแล้วก็คือ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง กลั่นน้ำมันจากพลาสติกนะครับ โดยทีมสกรระดับอำเภอน้ำปาด